การเปลี่ยนแปลงสมเจียนหาน คำนี้แหละที่ทำให้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจนิดหน่อยใช่ไหมคะ ในฐานะนักทรัพยากรบุคคล ฉันรู้ดีว่าเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ฉันคือด่านหน้าเลยค่ะ ฉันคือคนที่ต้องทำให้แน่ใจว่า การเปลี่ยนการเปลี่ยนผ่านนี้ไม่เพียงแค่ได้รับการยอมรับ แต่ยังได้รับการโอบรับด้วย แล้วฉันจะทำให้พนักงานรู้สึกว่าพวกเขาถูกมองเห็น ไม่ใช่ถูกมองข้ามได้อย่างไร เรามาดูกันถึงสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงกันค่ะ หยุด อย่างแรกเลยนะคะ ต้องเริ่มต้นด้วยทำไม ก่อนอะไรเสมอคะ แทนที่จะบอกแค่ว่าเรากำลังจะเปลี่ยนไปใช้ระบบใหม่ ฉันจะอธิบายว่าเรากำลังปรับปรุงกระบวนการเพื่อให้การทำงานในแต่ละวันของคุณราบรื่นขึ้นในระยะยาว เมื่อผู้คนเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลง พวกเขาก็จะเต็มใจที่จะสนับสนุนมันมากขึ้นเยอะเลยค่ะ อย่างที่สอง สร้างพื้นที่ให้มีคำถามค่ะ การประกาศฝ่ายเดียวไม่ได้ผลหรอกค่ะ ฉันชอบจัดเซสชั่นถามตอบ หรือแม้แต่เวิร์กช็อปแบบไม่เป็นทางการ เพื่อให้ทุกคนสามารถแสดงความกังวลได้โดยตรง Time Lentil Toen ความต้านทานส่วนใหญ่มาจากความไม่แน่นอน การตอบคำถามอย่างชัดเจนและซื่อสัตย์สามารถเปลี่ยนความกังวลให้กลายเป็นความไว้วางใจได้ค่ะ อย่างที่สาม ชวนคนในทีมมาเป็นทูตการเปลี่ยนแปลงค่ะ การเปลี่ยนแปลงจะรู้สึกเป็นธรรมชาติมากขึ้นเมื่อมาจากคนที่คุณรู้จัก ฉันทำงานร่วมกับคนที่ไว้ใจได้จากแต่ละทีม เพื่อช่วยกระจายข่าวสารในแบบที่เพื่อนร่วมงานของพวกเขาเข้าใจง่าย มันมีประสิทธิภาพมากกว่าอีเมลทางการจากฝ่ายบุคคลเพียงอย่างเดียวเยอะเลยค่ะ และสุดท้าย break time ค่ะ ย้ำย้ำย้ำค่ะ อย่าคิดว่าการประกาศครั้งฉันคิดว่าการครั้งเพียงพอ ฉันใช้ทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะอีเมล การประชุม บอร์ดสนทนา หรือแม้แต่วิดีโอสั้นทีการย้ำไม่ใช่การจู้จี้จุกจิกนะคะ แต่มันช่วยสร้างความมั่นใจ และทำให้ทุกคนได้รับข้อมูลอยู่เสมอค่ะ สรุปง่ายเลยเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของการผลักดันนโยบาย แต่มันคือการทำความเข้าใจผู้คนต่างหากค่ะ สื่อสารอย่างเปิดเผย รับฟังด้วยความเห็นอกเห็นใจ และให้เวลาทุกคนในการปรับตัว นั่นแหละค่ะ คือวิธีที่ฉันช่วยให้ทีมก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ไม่ใช่แยกจากกัน อยากได้เทมเพลตแผนการสื่อสารการเปลี่ยนแปลงฟรีสำหรับทีมของคุณไหมคะ พิมพ์คำว่า change ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ แล้วฉันจะส่งไปให้คุณ